สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheEMPChannel นะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมนาย notynote นะครับผมจะมาสอนการลงเกม MMOSG หรือ staygrean MMO นั่นเองที่มีเพื่อนๆหลายคนถามมาเยอะมากว่าพี่มันลงยังไงนะฮะคือจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างจากการลงเกม Minecraft ทั่วไปนะครับแต่ด้วยการที่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มี mod ทำให้มันต้องใช้ config กับ mod ที่ตรงกับตัวเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับก็เลยต้องเป็นตัวเกมของเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นผมเห็นหลายคนนะฮะพยายามที่จะ ไปโหลด mod ของตัวเองมาแล้วก็เอามาลงนะครับซึ่งสรุปแล้วก็เข้าไม่ได้เพราะว่า config มันไม่ตรงนั่นเองนะฮะก็มาสอนลงตัวเกมจากเซิร์ฟเวอร์เลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปในเว็บนี้ฮะ staygrean.com นะครับ ข้างบนนี้เลยครับไปที่ Detail นะครับตรงนี้นะฮะแล้วไปที่ staygrean MMO ครับ ก็จะมี detail เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นะครับเห็นไหม IP ผมก็ได้เขียนไว้แล้วว่าให้โหลดตัวเกมเพราะถ้าเกิดคุณไม่โหลดตัวเกมเนี่ย มันจะมีปัญหานะครับผม ลงมาก็ โหลดตัวเกมได้ที่นี่นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครเข้าผ่านเว็บ ที่เป็นเว็บช็อป staygreanshop.com เนี่ยก็ ไปที่ดาวน์โหลดก็ได้นะครับแล้วก็กดตรงนี้ก็ได้นะฮะ และหลายคนที่ใช้โคมนะครับจะมีปัญหาเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวรอ5วินะครับ หลายๆคนที่ใช้โคมเนี่ยจะมีปัญหาการดาวน์โหลดนิดนึงนะครับแนะนำให้ใช้ Firefox หรืออะไรดีกว่านะครับโคมมันจะบอกว่ามันเป็นไฟล์ไวรัสซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะครับเพราะว่า มันจะเตือนทุกครั้งที่เราโหลดไฟล์ .exe นะครับผมที่ ไม่ได้ลงทะเบียนไว้กับเขานั่นเองนะฮะเนี่ย เอาละนะครับ MMOSG Setup แล้วก็ดาวน์โหลดต่อไปแนะนำให้โหลดจากเว็บไซต์ staygrean.com หรือ staygreanshop.com เท่านั้นนะฮะถ้าโหลดที่อื่นเนี่ย ก็ระวังไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ <laughs> อาจจะมีไวรัสจริงๆก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดโหลดจาก2เว็บไซต์นี้ผมมั่นใจว่า ไม่มีแน่นอนนะครับนี่นะครับก็จะไม่ขึ้นนะฮะว่า ต้องกี่เมกถึงจะเสร็จนะครับไม่ต้องตกใจเพราะในนี้ก็เขียนไว้แล้วว่า120เมกนะครับเป็นระบบของ Google Drive เขามันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะพอโหลดเสร็จปุ๊บ อันนี้มันขึ้นแสดงในโฟลเดอร์เลยนะฮะจริงๆเนี่ยมันอาจจะขึ้น ไฟล์นี้เป็นอันตรายนะครับให้เพื่อนๆกด Ctrl J มันจะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาหน้าต่างดาวน์โหลดขึ้นมานะครับแล้วก็มันจะมีให้คลิกตรงเนี้ยกู้ไฟล์คืนมาอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับต่อมาครับ พอเราดาวน์โหลดมาแล้วก็จะได้ตัวเกมตัวนี้นะฮะแต่อย่าเพิ่งลงนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆลงเนี่ยมันจะไปทับกับตัวเกมของเก่านะฮะให้เพื่อนๆลบตัวเกมเก่าให้หมดเพื่อป้องกันการ conflict นะครับเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้เนี่ยผมจะหลังจากจบ part นี้เดี๋ยวผมจะสอนการลง แบบที่เล่นกับ mcsg ได้ด้วยนะครับ จริงๆแบบนี้ก็เล่นกับ mcsg ได้ด้วย แต่ว่ามันจะไม่มี mod ดูโกงอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะสอนว่าถ้าจะเล่นทั้ง2เซิร์ฟและได้ mod ทั้ง2เซิร์ฟไปเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ อ่ะก่อนลงนะครับ ก่อนอื่นให้เราไปที่ โปรแกรม Run นะครับ หน้าตาของโปรแกรม Run นะครับ จะหน้าตาประมาณนี้ครับ นี่โปรแกรม Run นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะฮะ ให้เราพิมพ์เปอร์เซ็นต์ app data แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ app data นะครับ แล้วกดโอเคไปครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาโผล่ที่นี่ฮะ เป็นชื่ออันนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะของผมเป็นชื่อจริงผมนะครับ เพราะว่าเป็นชื่อ username นะฮะในการเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ app data roaming ครับ เพื่อนๆจะเห็น .minecraft อยู่นะฮะ เข้ามาก็จะเป็นตัวเกมเก่าของเพื่อนๆนั่นเอง ให้กด shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็ delete นะครับผม มันก็จะขึ้นว่า are you sure that you want to permanently delete โอ้ยเพิ่งตื่น ลิ้นพันกันอยู่ delete this folder นะครับ ก็คุณมั่นใจเหรอว่าคุณจะลบโฟลเดอร์นี้ไปถาวรเลย แล้วก็กด yes ไปเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่กด shift delete เนี่ย ให้เพื่อนๆกด delete ธรรมดาแล้วไป empty ใน recycle bin ด้วยในถังขยะด้วยนะครับ เพราะมันจะไปอยู่ในถังขยะนะฮะ โอเค ต่อมาเมื่อเราลบไปแล้วนะครับ พับหน้าจอนี้ไปก่อน ก็ดับเบิลคลิกมาฮะ mcsg เอ้ย MMOSG เห็นไหมบอกว่าเพิ่งตื่นนะครับ ก็กด next ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ กด next ต่อไปนะครับ แล้วก็กด next ไปเลย จริงๆ next next ไปให้หมดเลย แล้วก็ create desktop icon นะครับ install รอมัน install สักพักหนึ่งนะฮะ ฟึบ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 เรียบร้อยชึบ และหน้าจอ desktop ครับ ก็จะมีขึ้นมา 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งจะเขียนว่า staygrean MMO fake ID อันนี้สำหรับ ID เถื่อนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ staygrean MMO license ID นั่นเองนะฮะ แค่นี้เพื่อนๆก็จะสามารถเข้าเล่นได้แล้ว license ID สำหรับ ID แท้นะครับ MMO fake ID สำหรับ ID เถื่อนนะครับ อ่ะ คราวนี้ถ้าเข้าเกมไปนะครับ ก็ไป register อะไรกันก็ว่าไปนะครับ แนะนำให้ register ในเกมนะ อย่าไป register ในเว็บนะครับผม ถ้า register ในเกมจะสามารถเข้าใช้เว็บช็อปได้ทันทีเลยเช่นกันนะครับ โอเค อันต่อมา อ่ะ นี่ผมจะลบตัวเกมนี้นะ เดี๋ยวผมจะลงแบบที่เล่น mcsg ได้ด้วยให้ดูนะครับ ลบทิ้งละชึบตอนนี้ผมไม่มีเกม Minecraft ในเครื่องนะ ก่อนอื่นครับ ต้องลงตัวเกม mcsg ก่อนแป๊บนึงนะครับ ตัวเกม mcsg นะไม่ได้เตรียมตัวไว้เลยนะฮะ ตัวเกม mcsg โอเค นี่ผมมีอยู่ ไม่มีก็แปลกแล้ว นี่นะครับ ให้ลงตัวเกม mcsg นะครับ ลงแบบธรรมดาไปเลยนะฮะ ฟึบเขียน desktop shortcut อะไรเน็ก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 ไปครับ ก็จะมีตัวเกม mcsg ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าดูในแอป loading app data ก็จะมี .minecraft ขึ้นมาแล้ว เป็นตัวเกม mcsg นะครับ คราวนี้ก็ให้ลงตัวเกม MOSG ครับ แต่คราวนี้เราต้องเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะฮะ โดยการเอาไปไว้ในไดซีก็ได้ เอาไปไว้ในไดซีก็ได้เชฟไม่ต้อง create ครับเราไปไว้ในไดซีนะกำกดผิด ชิบหายแล้วโอเคไปไว้ในไดซีนะครับ ก็จะเห็นว่าในไดซีของผมมี .minecraft ขึ้นมาอีกอัน ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วก็ไปที่ roaming เมื่อกี้ที่เปิดทิ้งไว้นะครับ .minecraft เหมือนกันนะครับ copy folder config folder mod แล้วก็ server.dat นะครับ มาครับ 3 อันเท่านั้นฮะ วางเลยฮะ ทับเลยครับปึ๊บ แล้วก็เข้าตัวเกมของ mcsg ที่เพื่อนๆเข้าประจำนะครับ staygrean Minecraft SP ก็คือ ID เถื่อน staygrean Minecraft ก็คือ ID แท้นะครับ และเพื่อนๆก็จะสามารถเล่นได้ 2 เซิร์ฟเวอร์ตามปกติเลยนะครับ โดยที่มี mod ดูโกงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะ คงจะเข้าใจนะครับ วิธีการลงเกมแล้วก็ลบเกมเก่า ย้ำว่าต้องลบเกมเก่าก่อนเสมอนะครับ ก่อนที่จะลงนะฮะ เนี่ยลบก็ไปที่แบบเนี่ย .minecraft แล้วก็ shift delete ฮะการ shift delete คือการลบโดยไม่ผ่าน recycle bin เลย คือลบแม่งทิ้งไปเลยนะฮะ ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ แล้ววันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะฮะ แล้วก็หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ตามครับ หวังว่าจะได้เจอกันในเกมฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย